สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำเพื่อนครับผม เรื่องเสียบกิ่ง โป๊ยเซียนครับผม เสียบ ให้ติดง่ายๆครับผม เราจะมาเสียบ ยอดโป๊ยเซียนกันครับ อุปกรณ์ที่ใช้ ตอนนี้ผมใช้ ตอโป๊ยเซียนครับผม ที่ว่าดอก ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับผม กิ่งที่จะเสียบครับผม แล้วก็ มีดคมๆครับ มีดอาจจะไม่สวยครับแต่คม แล้วอีกอย่างหนึ่งครับผมที่ ขาดไม่ได้ก็คือ เทปครับผมเทปพัน มีหลายขนาดครับเทปเรา ใช้ตามความเหมาะสมครับผม เทปทาบกิ่งทั่วไปครับผม กันน้ำเข้าครับผมแล้วก็ ยึดบริเวณ ที่เราเสียบกิ่งครับ ถุงพลาสติกใช้ อย่างไรก็ได้ครับผม ถุงพลาสติกก็คือ เราจะไว้ครอบกันคายน้ำครับผม หรือว่าจะใช้ ถ้าบางคนมีตู้อบก็ใช้ตู้อบครับ เพื่อลดการคายน้ำครับผม วันนี้จะพาเพื่อนๆมา เสียบกิ่งโป๊ยเซียนครับผม วิธีง่ายๆแล้วก็ เสียบได้ผลดีครับ ขั้นตอนง่ายๆในการเสียบยอด โป๊ยเซียนครับผม เราก็ดู ระยะที่เราจะเสียบครับ ประมาณสัก นิ้วหนึ่งหรือว่าเกือบ1 นิ้วครับ เราก็ใช้มีดคมๆครับ ตัดลงไปเลยครับ พอตัดเสร็จแล้วให้เรา บากตรงกลางครับ เป็นรูปปากฉลาม ก่อนบากเลาะหนามออกก่อนก็ได้ครับเพราะว่า เวลาเราพัน เทปก็จะพันง่าย แล้วทำการบากเป็นรูปปากฉลามครับ เป็นลิ่มลงไป ใช้มีดคมๆครับเพื่อ ไม่ให้แผลช้ำ ถ้าแผลช้ำอาจเน่าได้ครับ เสร็จแล้วจะได้ลักษณะนี้ครับผม จะเป็นลิ่มครับ เราก็จะเอา กิ่งที่เราจะเสียบครับ มาทำลิ่ม เสียบบนยอดต้นตอครับ พอเราทำลิ่มเสร็จเรียบร้อยก็ เสียบลงไปเลยครับ แล้วใช้เทปครับผม นี้เหมือนก็คือเทปพันกิ่งทั่วไปครับ พันให้แน่นครับ เราเอาหนามออกไปแล้วตอนนี้เราพันง่ายครับ พอเสียบเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้ ถุงพลาสติกครับ ถุงพลาสติกนี่ใช้แบบ ไหนก็ได้ครับผม คือ การคายน้ำครับ ถ้าเราได้แล้วจะเป็นลักษณะนี้ครับ เราก็ใช้ถุงพลาสติก ถุงอย่างไรก็ได้ครับ ที่ให้ใหญ่พอที่ว่า เราจะ รัด ถังโป๊ยเซียนไว้ครับ พอเราใช้ถุงรัดแล้วจะวางไว้ในที่ร่มครับผมประมาณ 15-20 วัน แผลก็จะติดแล้วครับผม ที่เราเสียบยอดไว้ ถ้าเรามีตู้อบ ไม้ครับผม เราก็ไม่ต้องใช้ถุงรัดครับผม อบในตู้แต่อันนี้ผมให้ดูคือ ผมทำไว้สำหรับอบ ชำกิ่งครับผมอันนี้ใช้ประมาณ ใส่ได้น้อยครับผมประมาณ30กระถางครับผม อันเล็กๆไว้ ข้างๆบ้านครับ เอาไว้อบกิ่งครับผม กิ่งชำ อันนี้ใส่ได้ประมาณ30กระถางครับ หลังจาก15-20 วันแล้วแผลก็ เริ่มติดแล้วครับ ดูแผลหลังจากการเสียบครับผม นี่ครับ แผลจะติดกันเลยครับ เป็นวิธีเสียบแบบง่ายๆครับผม คลิปนี้คงมีประโยชน์ครับผมสำหรับเพื่อนๆ ที่อยากเสียบยอดโป๊ยเซียนครับผม หรือว่าเริ่มเสียบครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ